แบตหมดฮะ
อ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
แบต
ปิดคอมหนีเฉยเลย
หมด
ปิดเครื่อง
เอาแบตหมดใช่ไหมเนี่ย โจ้ แบตหมดอ่ะ มีเซอร์ไพรส์ให้อีกแล้วเหรอครับ โอ้ย <laughs> ขอบคุณมากๆเลยอ่ะ มีอะไรที่ เหนือความคาดหมายตลอดเวลา ขอบคุณมากๆนะครับ